สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทีไกทีมันชาแนล นะวันนี้ก็ เรามาพบกันนะครับ เมื่อเช้าก็ไปคลิปหนึ่งนะครับคลิปเกี่ยวกับ <coughs> สถานการณ์ งูเห่าครับ <laughs> เรื่องของงูเห่ากับเจ้านากับงูเห่า นะก็ นั่นก็เป็นอีกเรื่องที่พวกเรา การทำดีบางครั้งมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับก็เลยทำคลิปเมื่อเช้านี้ หลายคนก็อาจจะเห็นนะแต่คราวนี้ก็มาเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนบรรยากาศเลย มาสู่บรรยากาศแห่งคลิปนะครับการความสุขของคนไทย นะปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็วางไว้ก่อนนะเอาความสุขเข้ามาก่อน นะครับความเรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นจะทำให้ผมเชื่อว่านะครับเมื่อคืนเนี่ยนะครับ คนไทย น่าจะไม่ต่ำกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละครับอยู่หน้าจอเมื่อคืน เพื่อที่จะรอให้กำลังใจส่งกำลังใจไปให้ นักกีฬาไทยนะครับนะคือกันคุณวุฒินะครับที่ น้องวิวนะครับที่เป็นตัวแทนทีมแบดมินตันไทยนะครับเข้าชิงเหรียญทองครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยนะ ในระดับกีฬาโอลิมปิกนะครับพวกเราก็ใส่ใจ ทั้งที่เรารู้อยู่นะครับเราก็รู้ๆกัน นะพวกเราเสียเปรียบเขาในทุกร่างทุกเรื่องนะครับเรื่องประสบการณ์นะครับเรื่อง สรีระ แต่เรื่องฝีมือเนี่ยไม่เป็นรองนะครับแต่ว่าสรีระเนี่ยนะครับมัน มันก็เลยได้เปรียบในเชิงกล นะในเชิงเทคนิคนะ นะเราก็พยายามทำใจแต่ว่าเราอยากให้มีปาฏิหาริย์ <laughs> เห็นวิวเมื่อคืนโอ้โหพยายามหาช่องจุดอ่อนนะพูดง่ายๆเราพยายามหาจุดอ่อนเราก็มองเห็นว่าน้องเขาพยายามทำเต็มที่พยายามหาจุดอ่อน จุดอ่อนคู่ต่อสู้ มันไม่ได้นะครับโยกหน้าเขาก็ยื่นถึงเขายืนอยู่ตรงกลางสนามหน่อยยื่นซ้ายยื่นขวาถึงหมดเลย <laughs> นะจะเอาข้ามหัวก็ข้ามไม่ได้ถ้าข้ามหัวมันข้ามไปมันก็ออก นะ นะหยอดหน้าเน็ตเขามือเขายื่นมาถึงหมดเลย <laughs> ก็เป็นโอ้คนอะไรมันจะ perfect ขนาดนั้นนะครับยาวเก้งก้างนึกว่าจะเก้งก้างเนี่ยแต่เขาคล่องมาก นะ สู้สุดสุดจอยนะครับสู้สู้สู้สุดสุดสุดจริงๆนะครับดูน้องวิวเมื่อคืน นะดูคุณวุฒิทำเมื่อคืนโอ้สุดยอดมากนะครับสามารถได้แต้มเข้ามานะสองเซตก็ยี่สิบกว่าแต้มก็โอเคเลยนะ <laughs> นะ แล้วก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสามารถทำได้ แต่ระดับมือเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเขาแชมป์ครั้งที่สองนะ แชมป์โอลิมปิกครั้งที่สองแล้วนะครับก็เป็น สิ่งที่ นะพวกเราก็มีความสุขกับความสุขกับเหรียญเงินเหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญแรกของทีมโอลิมปิกไทย นะแล้วก็คืนนี้เราลุ้นต่อนะครับ ทีนี้คนที่ทำให้น้องวิวประสบความสำเร็จ นะเราก็มาดูกันนะครับว่า นะคนที่ทำให้น้องเขาประสบความสำเร็จเป็นใครนะเรามาฟังสัมภาษณ์ดูนะครับ
ล่าสุดเมื่อวานเนี้ยหลังจากที่จบเกมการแข่งขันอะไรต่างๆแล้วแม่ได้มีโอกาสคุยกับน้องวิวไหมคะ
ไม่ได้คุยเลยค่ะ แต่มีคุยกับโค้ชเป้เหมือนกัน เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะมาถึงสนามบินกี่โมงอะไรแบบนี้ก็นัดกันว่า เราก็กลัวว่าที่สนามเอ่อสนามบินเนี่ยมันจะ พอถึงตรงนั้นแล้วไม่รู้ไหลไปตรงไหน
อืม
<laughs> ก็เลยคุยนัดหมายกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็คงอาจจะไปเข้าไปรับข้างในหรือประมาณนี้
อืม
ก็อาจจะมีเอ่อ
ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ
เอ่อท่านกรพา
ต้องขอบคุณนะครับทางช่องทีวีนะ
พาเข้าไปข้างในเพื่อเพื่อเข้าเข้าไปรับโค้ชเป้แล้ววิวแล้วก็เมย์พวกเนี้ย
ที่เขานำทีวีมา
คือ เรากลัวว่าเหมือนตอนที่เมย์ ได้แชมป์โลกมา โอ้โห <laughs> แม่ปุกไหลไปไหนก็ไม่รู้
อืม อ๋อ
ประมาณนี้ก็เลยนัดหมายกันนิดหน่อยค่ะ ก็คุยกันเรื่องว่า เออเป็นยังไง เรื่องเกมนิดนิดหน่อยๆประมาณนั้น
อืมมีอะไรที่สารกับทางโค้ชเป้บ้าง หลังจากที่คุยเรื่องเกมเรื่องอะไรต่าง
ก็ ก็โค้ชเป้ก็บอกว่าเมื่อวานนี้คือวิวก็มีมีอาการเกร็งเหมือนกัน
ๆอืม
ก็มีมีค่าเล็ก มีความคาดหวัง ประมาณเนี้ย คือแต่มันมันไม่หลุดอะคือ พอมันเข้ามาแล้วมันไม่หลุดมันเลยทำทำให้ตีออกมาแล้วเป็นแบบนี้ด้วยด้วยจริงๆแล้วเขาก็โค้ชเป้ก็บอกว่า เมื่อวานเนี้ยคือวิวหรือโค้ชเป้มีความเห็นตรงกัน เราก็ทุกคนก็มีความเห็นตรงกันว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่ เอ่อวิกเตอร์ถือว่าตีดีมากๆ เหมือนว่า พีคที่สุดของเขาเลยแหละ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าปกติแล้วเนี่ยเขายังมีตีเสียบ้าง เมื่อวานนี้เขาไม่เสียเลย แล้วสิ่งที่ที่วิวเคยทำได้คือ ถ้าวันไหนวิวจะชนะมือระดับเนี้ย วิวก็ต้องไม่เสียเหมือนกัน ต้องบีบให้เขาเสีย ไม่ใช่เราเสีย คือเมื่อวานเป็นลูกที่
นี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับของผู้สนับสนุนทำให้วิวนะครับนะประสบความสำเร็จก้าวหน้าถึงระดับนี้ได้นะครับก็เป็น นะแม่ทองหยอดนะเป็นเจ้าของโรงเรียนนะครับโรงเรียนแบดมินตันแม่ทองหยอด นะทำให้นะทำให้คุณวุฒินะครับสามารถก้าวไปถึง นะระดับโอลิมปิกได้นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะโรงเรียนสอนแบดมินตัน นะแม่ทองหยอดนะครับเป็นโรงเรียนที่ ทำให้เมรัชนกนะครับก็ได้แชมป์โลกนะครับแล้วก็ แล้วก็ทำให้นักกีฬาแบดมินตันได้หลายคนนะครับตื่นตัวเข้าไปเรียนเด็กและเยาวชนเข้าไปเรียนเยอะมากนะครับในโรงเรียนแห่งนี้นะครับ นะก็ ตั้งแต่เมรัชนกนะครับเป็นผู้จุดประกายกว่าจะได้สร้างเมรัชนกมาได้นะครับทาง แม่ปุกแม่ปุกเนี่ยนะครับที่เขาเรียกกันนะครับแม่ปุกแม่ปุกเนี่ยนะครับก็พยายามมาตั้งสามสิบกว่าปีนะครับสามสิบกว่าปีนะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ นะเป็นคนที่จากที่ร้านทำขนมไทย นะจนกระทั่งมาเป็นโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนนะสอนแบดมินตันนะอย่างเป็นทางการ อันนี้ก็เป็นความมานะพยายามเป็นสิ่งที่พวกเราน่าภาคภูมิใจ นะกับเด็กไทยและคนไทยนะครับที่เป็นตัวแทนก็ ก้าวล้ำนำหน้านะครับทำให้ เกิดสิ่งดีๆขึ้นมานะครับทำให้คนไทยมีความสุขบ้างนะ นะหลังจากที่มีข่าวพวกไอ้ ผู้ใช้แรงงานมันพยายามที่จะทำอะไรที่ทำให้พวกเรา ไม่สบายใจแต่เราก็มีข่าวตรงนี้นะครับ ข่าวแห่งความดีใจนะนะก็เป็นเหรียญเงิน นะเป็นเหรียญแรกของโอลิมปิกในปีนี้นะครับที่นะคุณวุฒินะวิวเนี่ยนะครับก็สามารถคว้ามาได้ นะได้ทราบว่านะครับทราบว่านะครับมีเงินอัดฉีดนะครับอัดฉีด ก็มีเงินจากกองทุนนะครับกองทุนนักกีฬาเนี่ย นักกีฬากองทุนนักกีฬาเนี่ย เขาจะให้นะครับมาเจ็ดหมื่นไอ้เจ็ดจุดห้าล้านนะ เจ็ดจุดห้าล้านในวงเงิน เจ็ดจุดห้า ล้านเนี่ยถ้าจะเอาครั้งเดียว นะถ้าเขาจะแบ่งเป็นสองครั้งเขาจะนั่นนะครับคือจ่ายเป็นเงินเดือนนะครับจ่ายเป็นเดือนเดือนไป แต่ถ้าจะเอาครั้งเดียวก็ได้นะครับคล้ายๆบำเหน็จบำนาญถ้าจะรับเลยครั้งเดียวก็ให้หกล้าน แต่ถ้าหากว่ารับเป็นรายเดือนเนี่ยก็จะรวมแล้วจะได้เจ็ดล้านห้านะ <laughs> อันนั้นยอดที่หนึ่ง แล้วก็มียอดจาก โอลิมปิกไทยนะครับโอลิมปิกไทยนี่หกล้านกว่า หกล้านกว่า โดยจะจ่ายเป็นจ่ายเป็นเดือนครับจ่ายให้เป็นเดือนเดือนละหนึ่งหมื่น แล้วก็มีเงินอีกอะไรอีกยอดหนึ่งนะครับก็จะมีเงินอีกเยอะนะครับรวมแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะกลับมานะ คราวนี้วิวน่าจะมีเงินไม่น้อยกว่าแล้วนะผมว่านะถ้าเหรียญเงิน นะของแบดมินตันนี่น่าจะได้หลายล้านอยู่นะครับน่าจะหลักสิบล้านขึ้นไปนะครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านละประมาณเนี้ย ถ้ามีเหรียญทองนะครับถ้าเหรียญแจ่มจันทร์ได้เหรียญทองมาเนี่ยนะมันก็จะกระแสของน้องก็จะ drop ลงไปหน่อยแต่ถ้าหากว่า แจ่มจันทร์นะครับได้เหรียญเงินเท่ากันเนี่ยอย่างนี้แล้วก็สองคนเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีแน่นอนนะ อันนี้ก็เป็นความสุขนะครับแล้วก็ยังมีเหรียญทองโอลิมปิกที่จะตามมาอีกมากมายนะครับพวกเราก็พยายามให้กำลังใจกันนะครับ ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับกับคลิปวันนี้นะครับขอให้พวกเรามีความสุขทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ช่องทีไกทีมันชาแนลทุกคนเลยนะครับขอให้มีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าข้ามโฆษณานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ